โอเคครับผมก็อยู่กับรถพี่ไก่คันเดิมนะครับ เพิ่มเติมวันนี้เป็นกระจกพับนะครับ ปลดล็อกกระจกกลางนะครับ กดล็อกกระจกพับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยววิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู กลางวันก็จะชัดกว่าเดิมเยอะเลย เรามีคลิปเปรียบเทียบอยู่ นะฮะ กระจกพับพอดี โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาต่อที่ Kick Sensor กันเลย นะครับ ตัวนี้ Kick Sensor นะครับ งานติดตั้งก็ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ เราจะเตะมุมไหนก็ได้นะครับ เอียงเอียงเฉียงเฉียง ได้หมดนะครับ ขอให้เตะตรงกลางเซนเซอร์มันนะครับ ตัวนี้เตะได้ทั้งเปิดทั้งปิดนะครับ เตะปิดก็จะมีจังหวะเว้นให้เราเดินออกมาได้นะครับ โอเค เวลาล็อกรถนะครับเดี๋ยว ผมฝากกุญแจพี่ไก่ไว้หน่อยครับ พอล็อกรถล็อกแล้วนะครับ มันก็จะเตะไม่ได้นะครับ อย่างเงี้ยนะฮะ เปิดไม่ได้ ก็คือใช้งานเหมือนปุ่มตัวนี้แหละ แต่พอมีกุญแจเข้ามาก็ถึงจะเปิดได้นะครับ โอเคครับผม